สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา ก่อนเข้าสู่บทเรียน เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับการอบอุ่นร่างกายกันค่ะ การอบอุ่นร่างกาย หมายถึง กิจกรรมที่ทำเบาๆในจังหวะช้าๆ อาจมีตั้งแต่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การย้ำอยู่กับที่เบาๆ
การอบอุ่นร่างกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน
การเคลื่อนไหวร่างกายอยู่กับที่ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่เป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่มีการเคลื่อนที่ของร่างกาย เช่น บิดลำตัว กระโดดแยกเท้าและปรบมือเหนือศีรษะ เป็นต้น สำหรับการบิดลำตัวมีวิธีการปฏิบัติดังนี้ 1. ยืนตัวตรง แยกเท้าให้ระยะห่างเท่ากับความกว้างของไหล่ 2. บิดเอวไปทางซ้าย แขนซ้ายเบี่ยงไปด้านหลังเล็กน้อย แขนขวาเหวี่ยงมาด้านหน้า จากนั้นให้เปลี่ยนเป็นบิดเอวไปทางขวา แขนขวาเบี่ยงไปด้านหลัง แขนซ้ายเหวี่ยงมาด้านหน้า แล้วกลับสู่ท่าเดิม
ครับนักเรียนครับมานะครับ มาฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่กับที่นะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับ ท่าที่หนึ่งคือ การแขน บิดลำตัวนะครับผม10 ครั้งนะครับ เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9
กระโดดแยกเท้าและตบมือเหนือศีรษะ 1. ยืนตัวตรง แขนแนบลำตัว 2. กระโดดแยกเท้าออกพร้อมกับกางแขนทั้งสองออกไปด้านข้าง แล้ววาดขึ้นเหนือศีรษะให้ฝ่ามือตบกัน 3. กระโดดเท้าชิด แล้วกลับสู่ท่าเริ่มต้น
ครับท่าที่2นะครับ กระโดดแยกเท้าและปรบมือเหนือศีรษะนะครับ ยืนแยกขาออกเล็กน้อยให้เสมอกับหัวไหล่นะครับ กระโดด ขึ้นปรบมือเหนือศีรษะแล้วแยกขานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคครับ
สำหรับงานวิชาพละศึกษานะคะ ให้นักเรียนปฏิบัติการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่ 1. บิดลำตัว 2. กระโดดแยกเท้าแล้วตบมือเหนือศีรษะ แล้วอัดคลิปวิดีโอทั้งสองท่าทางส่งคุณครู